ปัจจุบันโลกของเราประสบกับปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ ซึ่งวิกฤตดังกล่าวเนี่ยขยายตัวกว้างขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหามลพิษในอากาศนะครับ น้ำทะเลหนุนสูง และการกัดเซาะชายฝั่ง ซึ่งเราเองทราบกันดีอยู่แล้ว Brother Commercial Thailand เล็งเห็นถึงความสำคัญที่ดีที่สุดที่จะช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อน โดยการเพิ่มพื้นที่การปลูกป่าให้ได้มากที่สุดครับ ในช่วง 11 ปีที่ผ่านมา Brother เราได้จัดทำโครงการ บราเดอร์อาสาอนุรักษ์ และฟื้นฟูธรรมชาติป่าชายเลน เพื่อที่จะขยายพื้นที่การปลูกป่า และในขณะเดียวกันก็เป็นการฟื้นคืนชีวิตของชุมชนป่าชายเลนด้วย โดยการปลูกป่าโกงกาง และก็มีการปักไม้ไผ่เพื่อชะลอคลื่นจากฝั่งทะเล Brother เรายังคงมุ่งมั่นที่จะทำกิจกรรมเพื่อสังคม หรือที่เรียกว่า CSR นั่นเอง โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดให้แก่สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม ซึ่งตลอดระยะเวลา 11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ปลูกป่าชายเลนไปแล้วมากกว่า 5,000 ต้น ซึ่งเป็นการขยายพื้นที่การปลูกป่าชายเลนได้อย่างต่อเนื่องครับ
ถึงแม้ว่าในปีนี้โลกของเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 แต่บริษัทบราเดอร์ประเทศไทยจะไม่หยุดที่จะช่วยดูแลโลก ซึ่งในปีนี้ถือเป็น New Normal ที่พวกเราต้องรักษาระยะห่าง แต่พวกเราขออาสาการปลูกในรูปแบบใหม่ โครงการบราเดอร์อาสาอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลน ครั้งที่ 12 เราขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมปลูกป่าแบบออนไลน์ ซึ่งถือเป็นครั้งแรก โดยไม่ว่าท่านจะปลูกต้นไม้อะไร ปลูกอย่างไร ท่านสามารถช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกเราได้ ขอเพียงให้ท่านลงทะเบียนโดยกรอกรายละเอียด และส่งภาพต้นไม้ของท่านมาที่ www.brotherearththailand.com ในทุกๆต้นไม้ที่ท่านปลูก บริษัทบราเดอร์ประเทศไทย จะสมทบต้นโกงกางให้ท่านอีกหนึ่งต้น
สิ่งที่เรามุ่งหวัง เราไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง แต่เราทำเพื่อสิ่งมีชีวิตนับร้อยนับพันที่จะได้ประโยชน์จากป่าที่เราปลูก เราทำเพื่อช่วยดูแลโลกไปด้วยกัน เพื่อให้คนรุ่นหลังของเราได้มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ และให้โลกของเราน่าอยู่ตลอดไปครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ทำงาน คุณก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้ได้ครับ
มาร่วมกันปลูกป่าออนไลน์ครั้งนี้กับบราเดอร์เพื่อช่วยดูแลโลกใบนี้ไปด้วยกันนะครับ
Brother at your side.